วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู การ์ดที่ทำให้เหมือนกับว่าพวกเราได้เข้าไปอยู่ในโลกของโปเกมอนกันครับ และการ์ดสามใบนี้เป็นผลงานของศิลปินที่มีผลงานกับโปเกมอนมากมายอย่างคันทาโร่นะครับ การ์ดใบแรกของเราจะเป็นเจ้าโฮเกเตอร์ ArtRare ใบนี้ ที่แสดงให้เห็นว่าโปเกมอนจระเข้ไฟตัวนี้ได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์กับเทรนเนอร์คู่หูของมัน ใบต่อมาจะเป็นเจ้าอาจิเกเตอร์ที่กำลังกินเบอร์รี่อยู่ ซึ่งเราน่าจะเดาได้ว่าเป็นเจ้าโฮเกเตอร์ตัวเดิมที่พัฒนาร่างแล้ว เพราะถ้ามองดีๆที่มุมซ้ายล่างจะเป็นเทรนเนอร์คู่หูที่ใส่หมวกเหมือนกับการ์ดใบแรกเลย แถมดูท่าเจ้าอาจิเกเตอร์ที่โตขึ้นแล้วเนี่ยจะซนมากเลย เพราะกินเบอร์รี่ที่น่าจะวางขายอยู่จนทำให้ผลไม้หล่นลงมาเต็มเลยครับผม และการ์ดใบสุดท้ายของเราก็คือลาวโบนร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายของโปเกมอนตัวนี้ ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะโตมากขึ้นจนสามารถช่วยเทรนเนอร์ของตัวเองแบกของกลับบ้านได้แล้ว แน่นอนว่าการ์ดเหล่านี้เป็นแค่ 3 ใบจากอีกหลายร้อยใบ ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับโลกของโปเกมอน ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นทั่วๆไป อย่างเช่นวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ และการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และโปเกมอน ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นการสร้างมิติและเรื่องราวที่เราจะสามารถเชื่อมต่อกับโลกของโปเกมอนได้มากขึ้นครับ และถ้าใครมีการ์ดที่มีรายละเอียดเหล่านี้หรืออยากให้ผมลองหยิบการ์ดใบไหนมาพูดถึงก็ลองบอกมาได้เลย